แต่ว่าที่แน่ๆก็คือทั้งหัวท่านสันตินี่เนาะมีพอปพร้อม
นี่อย่างพอ
เด้
<laughs> แบ็คกราวด์ดีๆเนาะเปลี่ยน
ลืมเบิ่งกินนี่
ลบเมื่อกี้ลืมลบไปก่อนลบไปก่อนลืมเมื่อกี้นี้
พอดีมาฮอดเฮาก็มาซื้อตำบักฮงทุกคน ซื้อนำพ่อค้า
อาชีพเก่า
อาชีพเก่าเพิ่นมาลองเบิ่ง ย่านฝีมือเพิ่นตกว่าซั่น
บ่แม่นย่านที่มันตกทุกคนมีให้ต่ำ
บ่มีให้ตำแล้วให้เพิ่นตำ
แต่มีสิ่งหนึ่งทุกคนมาสะดุดตาเนาะทุกคนสะดุดตาแล้วก็ถือว่า Amazing แหละเนาะก็คือ อยู่บริคำไซเนาะน้ำมันยังลิตร10,000กีบอยู่ทุกคน คือแอดซังอยู่ที่เวียงจันทน์เนาะก็ลิตรหนึ่ง20ปลายพันเนาะ ก็ประมาณ22,000แต่ว่าอยู่บริคำไซ 10,110กีบเนาะทุกคนถือว่าถูกหลายเลยทุกคนสามารถมาเติมน้ำมันได้อยู่ที่บริคำไซ
กระส่วน8,000ปลายทุกคน
ส่วน 8,625 กีบถูกกว่านี้บ่มีอีกแล้วทุกคนมาที่บริคำไซ
สบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ในช่องซันนี่ channel เนาะมื้อนี้มานอนเฮือนเฮา <laughs> พอว่ามาฮอดแล้วก็ถ่ายคลิปพร้อมมื้อนี้มานอนเฮือนเนาะแล้วเฮาเกี่ยมสิไปอันปักซันไปดองพากันเกี่ยมตัวสิไปดองแต่ว่ามาเห็นอันนี้เนาะเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้เลาะเนาะตื่นเช้ามามาเห็นอัน ต้นสาลีต้นอัน มักทั่วของพ่อบักหลายๆว่าสิเอาไปตำกินแล้วอันต้อมว่า ไปกินข้าวอยู่พุ่นเอา เฮาเดินทางไปแล้วไปกินข้าวอยู่พุ่นเอาเพราะว่ามันยังเช้าอยู่ยังบ่อยากกินข้าวเทื่อมื้อวานนี้ซันนี่ก็แต่งกินปะไว้เนาะแต่ว่าเฮาสิไปกินอยู่ปากซันเนาะอยู่บริคำไซทุกคนเพราะว่าเฮาสิไปดองน้องสาวอยู่บริคำไซเนาะไปนำกันมื้อนี้ก็สิมีสตี มีต้อม มีพ่อมีแม่แล้วก็ซันนี่เนาะไปนำกัน5คนส่วนว่าโตยกับอูยังบ่มาเทื่อเนาะก็เลยว่าบ่ได้ไปแถวนี้เนาะก็จะมีมะระขี้นกทุกคน นี่ พอปลูกอีหยังก็งามงามตัวนี้มันบอนหวานเนาะมันเริ่มแห้วละ มักสีดามักถั่ว สาลีทุกคนเฮือนนี่มักกินสาลี แล้วก็มักเผ็ดพอจะปลูกเรียบตามนี้เนาะกันแล้วก็ต้นทุเรียน เกี่ยมไปปลูกอยู่สวน ตัวนี้จะเป็นแหนแดงที่เอาให้ไก่กินเพราะว่าพอเลี้ยงไก่อีกทุกคน มันบ่ค่อยขึ้นหลายท่วงพอเมื่อคืนนี้พอว่า เอาให้กินทุกมื้อมันก็เลยว่าบ่หลายเท่าที่ควรเนาะแล้วก็จะเลี้ยงเป็นบ่อแบบนี้เนาะเว้าถึงไก่เนาะเดี๋ยวซันนี่พาไปเบิ่งไก่หน่อยหนึ่งทุกคนก่อนที่สิออกไปผักหอมก็มีผักหอมผักบัว ส่วนนี่เนาะ บ่แม่น10กว่าโตแล้วติทุกคน น่าจะประมาณ20นี่แหละทุกคน เลี้ยงไว้กินไข่มันเนาะเพราะว่าอยู่เฮือนนี่มันก็มีพื้นที่ว่างอยู่หน่อยหนึ่งเนาะก็บ่พอเหม็นพอปานใด อยู่นี่ก็บ่ได้กิน ไปนำกันก็จะมีทานสันติ
สบายดีเนาะ FC ของซองไดซันนี่ทุกคน วันนี้นี่ก็จะไปเดินทางกันอีกเรื่องนึงเนาะทุกคนเป็นเดินทางรวมกันก็คือบ่ได้เดินทางนำกันหลายปีแล้วแหละแต่ว่า
หลายปีสิเด้อ
เอาล่าสุดเป็นตอนเดือ
ไป วังเวียง
ว้าวังเวียงตอนสิเด้อ
ไป วังเวียงสามคน แต่ว่ารวมกันทั้งหมดติ
ไปนำผู้เดียววังเวียง
เราไปนำกันสามคนตอมได้เด้
เออเอาว่าไอ้นั่นไปเวียก
เออ อันนี้บ่แม่นไปเวียก อันนี้ไปดอง
แม่นนี่ไปดองอันนั้นฮะแบบอันนั่นเด้อวะเขาไปแบบว่า บ่ได้ตั้งเจอนะเราก็ไปแป๊บเดียวนะแต่อันนี้นี่แบบเดินทางเป็นแบบครอบครัวเด้แบบครอบครัวเป็นหมู่คณะเป็นครอบครัวใหญ่สินะแต่ว่า
อืม อืม
เขาก็บ่ได้เดินทางนี่ตั้งแต่ฮอตตั้งแต่งานไม่เท่าเนาะเฮ็ดบุญไม่เท่าเนาะก็บ่ได้เดินทางเลยแต่รอบนี้นี่เขาก็จะมาเดินทางแต่ว่ารอบนี้นี่บ่ได้ไปทางเหนือเด้อทุกคนเขาจะออกค่อนข้างว่าไปทางใต้
แม่น
เข้าเขตของภาคใต้แต่ว่าหากก็เริ่มเข้าซื่อแต่บ่ได้เข้าไปไกล กะ อยู่บ่อนนั่นก็มีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างอยู่บ่ว่าจะเป็น หลักๆก็คือน้ำสองสีเนาะที่ว่าอยู่ที่บริคำไซแล้วก็เพิ่นกำลังเฮ็ดขัวใหม่บ่แน่ใจว่าสิได้ไปแวะเบิ่งบ่เนาะทุกคนติดตามคลิปเด้ออาจจะเห็นเนาะขัวใหม่ของลาวไทย
เห็นอยู่นี่นะเวอร์วัง
แฮงที่
แห่งที่ 3 3หรือ4
บ่แม่นหาวะ
ฮะ
แม่ขัวบริคำไซแฮงที่เท่าเด้อ
แห่งที่เท่าเด้อ
โอ้โหแล้วเพิ่นก็สร้างว่า
3 ตีเนาะ
ขัวคาม
ขัวบริคำไซแห่งที่3อะเนาะอยู่เวียงแล้วก็อยู่อันสวรรค์อยู่ปักเซก็แค่ที่4ที่สิ
สี่
4เนาะบริคำไซแห่งที่4
อยู่อันนั้นพุ่นน่ะ
สี่ที่หาเด้อติ
อยู่
อ้าว
อยู่ทางบ่อแก้ว
หนึ่งเวียงจันทน์สองบัวแก้วสามสะหวันนะเขต
ปักแบงเด้
สี่คำม่วน
หาปักแบง ทางปักแบงเด้อปักแบงอุดมใจ
เอ่อ
ขัวข้ามน้ำพอง
อืม บ่ข้ามไปไทยข้ามไปไทย
ลาวไทย
เออนั่นแหละ
บ่ไปข้ามนครข้ามไปไทย
เออข้ามไปไทยก็
อ่า
ถ้าข้ามนครละล่ะก็มีชัยยะมีอย่างอีกหลายอยู่
เออ
แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าข้ามไปไทยเนาะ
เออนึ่งบ่อแก้วอ่ะ
แรงที่เดิมเนาะทุกคนก็บ่เนี่ย
เวียงจันทน์สองปากเซ สามบ่อแก้วสี่สะหวันนะเขต
ก็คือถ้าบอกไปก็แรงไม่ล่าสุดซะ
ห้าท่าแขก นี่อันนี้ผมเป็นหกกับเจ็ดแหละอันนี้ครับ
เนาะ
มีแต่ไปเบิ่งนำกันทุกคนว่าแฮงที่เท่าใดแท้เนี่ย
แรงของล่าสุดแรงล่าสุด
แรงล่าสุดเด้อ
เออ บอลล่าสุดของเฮ็ดขัวข้ามแต่ว่าตอนไปเทื่อแล้วนี่ถือว่าเฮ็ดเป็นเสาอย่างขึ้นเนาะเริ่มเป็นรางรอบนี้นี่อาจใกล้จะแล้ว
แม่น อืม
แต่เราก็ไปจะไปอัปเดตให้เบิ่งเพราะว่ามันก็บ่ได้อยู่อั่นทางกลับมาละโดนปานใดเพราะว่าเราขี่กลับเนาะเทิร์นไปหน่อยเดียวเราก็เห็นแล้ว
ถ้าเอาแค่นี้เชื่อผมมือไป จะเข่าผมมือไป
ติดตามนำกันทุกคนมีความน่าสนใจหลายอย่างในทริปบริคำไซแห่งนี้อย่าลืมกดติดตาม
ทุกคน แม่น แต่ว่าที่แน่ๆก็คือทั้งหัวทันสันตินี่เนาะมีพร็อพพร้อม
เป็นหยัง เนี่ยครับ
เด้
<laughs> แบ็คกราวด์ดีๆเนาะเปลี่ยน
ลืมเบิ่งกินนี่
ลบเมื่อกี้ลืมลบไปก่อนลบไปก่อนลืมเมื่อกี้นี้
เมนูอาหารมื้อนี้ก็คือ คะแนบสมอง เมนูชื่อเป็นตาย้านเนาะแต่ว่ารสชาตินั้นแซ่บหลาย
นั่นแล้ว เมนูนี้เราได้มาจากป้าอเมซอนเนาะหลังจากที่เราเริ่มกาคนนึ
<laughs>
บ่แม่นแล้วนะทุกคน อันนี้สมองอย่างนี้
หมู
สมองหมูเนาะทุกคน
แต่ว่าตัวนี้บ่ได้ใส่ลิ้นเพราะว่าเราบ่ได้บด บ่ได้ฟักลิ้นใส่ เนื่องจากว่าขี้คร้านได้หน่อยนึงก็เลยว่าเอาอันนี้
นี่หน้าตา
เฮ็ดจังซี่เนาะ
ควันกำลังออกมาแบบกินที่คุ้นเคย
หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ทุกคน เพราะว่าบางคนที่เขาเจ้าเฮ็ดหั้นนะอยู่นครหลวงที่เขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าจะใส่ซี้นหมูหมูสามชั้นฟักใส่แล้วมันๆเปียกๆแต่ว่าบ้านเราจะบ่เฮ็ดจั่งซั้นเนาะเพราะว่า เรากินแบบนั้นมันจะเลี่ยนเนาะ แล้วอันนี้เราจะเน้นเป็นอันเฮ็ดมุนๆทุกคนเราจะบ่ให้เห็นแบบว่า อีหยังที่ เป็นรูปเป็นร่างหลายหั้นนะทุกคน เราจะเฮ็ดมุนๆ
เพราะว่า อันนี้นี่เนาะเป็นอย่างคือบอกว่าคุ้นเคยก็คือมันเป็นเมนูประจำเมืองหงสา
แม่น
หมกสมองไส้อั่วจังซี้เนาะมันเป็นเมนูเด็ดของเมืองหงสาที่ว่าชาติได้กลับไปเนาะหลายเทื่อก็ได้ซื้อกลับมาสินะแล้วก็เอามาไว้ตู้เย็นสินะมันก็เลยเป็นกินที่คุ้นเคยแล้วก็คิดฮอดนะทุกคน เว้าแล้วก็โม่มนะทุกคนโม่ม
ยังบ่ได้อันนั้นแม่
หอมหอมสมุนไพร หมดถึงไข่บ่มีหยังบ่หยังบักหลาย
แม่น
หอมบ่มีความคาวเลย
แม่นแล้ว
มีแต่นัว มีแต่นัวกับหอม
อืม แซ่บเนาะ
สุดยอด
บ่เค็มติอ้าย
บอกว่าพอดี
อืม
พอดีนัวอูมามิ บ่ฮู้ว่าอูมามิหมดไปจักบวกเนาะแต่ว่ามันนัวหลาย
บ่ใส่หน่อยเดียวเนาะตัวนี้มันจะมันอยู่แล้วทุกคน
ว่าสมองเนาะ
สมองเนาะอันภาษาลือจะเอิ้นว่าแอปแอปแอก แม่นบ่
แอบแอกมันแอกแอกมันแอกสมอง
เออ เออแอปแอก
แอบแอก
บางคนก็จะบ่กิน แต่ว่าบ้านเฮานี่จะเฮ็ดแบบนี้เนาะมันจะเป็นตาแซ่บก่อนทุกคนนี่ มันจะเป็นคือหมกทั่วไปเลย มันจะแซ่บแบบนี้
ถ้ากลุ่มเมียมาไว้บนนี้นี่ คงไม่เด้อ
อืม
ชวนทุกคนกินเนาะบ่ให้กิน เอาก็กิน
<laughs> อีแม่ก็ไปตำอีหยังอีกบุ
ต้องบอกว่า เดินทางไปแล้วก็จึงไปกินอยู่กลางทางแต่ว่า กินก่อนดีกว่า
อืม
ถ้าว่าท้องเขาว่าง แล้วขี่รถทางไกลอาจจะเมารถได้ ถ้าเรากินแล้วให้อยู่ท้องก่อน
อืม
เนี่ย
อืม
มา
เนี่ยตัวนี้เป็นอาหารหมา <laughs> คิดว่าแม่ไปตำแจ่วซะเนอะ
กำลังจีสดอยู่
ตับตับ
ตับ
เห็นเวียดนามกำลังมาจีสดอยู่อาหารหมา
ปิ้งตับ
ในที่สุดเนาะก็มีผู้มาร่วม
พร้อมกระบวนการ มีหยังแม่
นั่นแจวมีสมอง มีแอบแอบอ่ะมันกินอยู่
ต้องเงินอันนี้ตั้งแต่ตอนนั้นบ่เอาเนาะ
ขาด
ติดเหรอวะ
ติดเอาไป กินแล้วแม่แม่
คือเฟิร์ก็ได้
เศร้ากันเนาะ
อืม
เอาละ7 โมงเหรอ โมงกินข้าวดาวเทียมปกติอัน
เฮ็ดเมียงหั่น
โอ้มันนี่คืองู
โอ้ บ่ได้นักคอแล้วเนาะซื้อน่ะเนาะ
เบิ้ง ว่าแบบเครื่องมันเนอะคือ
อืม ตอนบงบ่แม่นบงดีจ้ะ
ขึ้นเลยไปเดี๋ยว ไปเชื่อเอาก่อน
ดงนาทอง ฮะค่อยเกิดไปปักสัน เออ ดองหลานมืออื่น
มือนี่
อาทิตย์ อาทิตย์วันเสาร์นานี่ก็ดองหงสา
ดองมื้อนี้แม่ ดองมื้อนี้
เออ
อ่ะคือบ่เอาห่อมือคือเสร็จ
ฟังเหรอ เอาไหม
แหนมเบิดทันดี
ดูบ่อิ่ม
กินข้าวเด้อ
อีไปปักสันเหรอกินเขากัน กินอยู่รถมันหิว
อุ่นท้อง
กูไม่ครับรักเลย เอาตัดเนาะครับรักรักตัวเอสเนาะ
มันคืออะไรเนาะ
เอาเสียง
พอปะ
ทุกคนเฮามาฮอดอันปากซันมาฮอดบอลิคำไซแล้วแม่เพิ่นมาแวหาหมู่เพิ่นเปิดคลินิกอยู่นี่เนาะ มาแวหา จักหน่อยจึงไปเฮือนดอง
สวัสดี FC สวัสดีทุกคน
สลัน ตอมเดี๋ยวนี้หุ่นใหญ่ขึ้นหลายนะมาน้ำกันเท่านี้แหละทุกคน
เพราะว่าเขามีที่
ทุกคนคลินิกตัวนี้นี่นะ สถานที่จอดรถก็กว้างขวางแถมมีแบบว่า มีห้านกาแฟอยู่นี่ งามขนาดทุกคน
หลังจากที่เรามาฮอดเนาะแม่เจ๊กก็พาเราทัวร์คลินิกเนาะว่ามีห้องหยังแหน่ คลินิกแม่เจ๊กนี่จะครบทุกคนไผที่อยู่บอลิคำไซหรือว่าเขตใกล้เคียงเนาะก็สามารถมาใช้บริการเพิ่นได้
แล้ววันนี้เอาหูอันเก่าให้เจ้าให้เบิ่ง
แต่มันปรุงออกหลายๆแล้วมันก็สิมีเลือดออก คือไปมันก็สิเป็น
แม่เอาแล้วก็ไปติดแต่เขา
แม่
เขากลัวเนาะ
แม่
อยู่ในโปรแกรมมันมีລາຄາ
ຢູ່ນີ້ເນາະ ເພິ່ນຈະມີສ່ອງລັງສີນຳເດີທຸກຄົນ ຄືກັບໂຮງໝໍເລີຍ.
ຮຽນໄວເດ້.
ອັນນີ້ວ່າໝໍລະ.
ສ່ວນຫ້ອງຈ່າຍຢາເພິ່ນກໍນ້ອຍກະທັດຮັດເນາະ ຊັນນີ້ຈະບອກແມ່ເຮັດແບບນີ້.
ທຸກຄົນ ສະອອນດິນເພິ່ນກວ້າງເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ເປັນໂຮງພິມ ເປັນອີ່ຫຍັງກໍເປັນຂອງເພິ່ນເບິດເນາະ ແລະເດີ່ນຕົວນີ້ກໍເປັນຂອງເພິ່ນເບິດເນາະ ເປັນຮ້ານກາເຟແມ່ນຂອງລູກໃພ້ເນາະ ແລະຄລີນິກເພິ່ນຈະຄົບໝົດທຸກຢ່າງເດີທຸກຄົນ ເກືອບວ່າແບບວ່າເປັນໂຮງໝໍກໍວ່າໄດ້ເນາະ ມັນມີສ່ອງລັງສີອີ່ຫຍັງຕ່າງໆກໍມີເນາະ ທ່ານໝໍຈິນຕະນາ ສີປະເສີດເດີທຸກຄົນ ແຂກເພິ່ນກໍຫຼາຍໆ. ດຽວເຮົາກໍກຽມຊິກັບແລ້ວ ໄປຊອກກັນບ້ານພັກ.
ກ່ອນຊິໄປຊອກບ້ານພັກເນາະ ເຮົາກໍມາແວ່ເຮືອນດອງມາກິນເຂົ້າກ່ອນທຸກຄົນ.
ໂອ້ ເອົາໄປໃສ່ອັນກາງບ້ານ ໃສ່ອີ່ຫຍັງຫັ້ນແມ່ນບໍ່? ໂອ້ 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 ຕົວນີ້ເຮົາຕ້ອງແຕ່ງພາເຂົ້າໄວ້ກາງບ້ານທຸກຄົນ ກ່ອນເຮົາຊິເຮັດດອງ. ພໍດີມາຮອດ ເຮົາກໍມາຊື້ຕຳໝາກຫຸ່ງທຸກຄົນ ຊື້ນຳພໍ່ຄ້າ
ອາຊີບເກົ່າ
ອາຊີບເກົ່າ ເພິ່ນມາລອງເບິ່ງ ຢ້ານຝີມືເພິ່ນຕົກວ່າຊັ້ນ.
ບໍ່ແມ່ນຢ້ານຝີມືຕົກ ທຸກຄົນ ບໍ່ມີໃຫ້ຕຳ
ບໍ່ມີໃຫ້ຕຳ ແລ້ວໃຫ້ເພິ່ນຕຳ. ຊິກຽມອັນກິນເຂົ້າສວຍກ່ອນ ແລ້ວຊິໄປຊອກເບິ່ງບ້ານພັກເນາະ ກໍຈະວ່າແຖວໃກ້ໆນີ້ຫັ້ນແມ່ນອັນເຕັມແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ວ່າເຕັມບໍ່ ດຽວເຮົາຊິໄປຊອກເບິ່ງ. ແຕ່ວ່າກ່ອນຊິໄປຊອກ ເຮົາກໍມາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນເນາະ ຈະມີລາບມີແກງທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າມາເບິ່ງຕ້ອມຕຳບັກຫຸ່ງກ່ອນ.
ຮອດປາກຊັນນີ້ກໍອາກາດຄ່ອນຂ້າງໜາວເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ທາງປະເທດລາວອາກາດກໍເລີ່ມໜາວແລ້ວ ຫຼາຍແຂກກໍຮູ້ສຶກວ່າ 10 ປາຍອົງສາແລ້ວທຸກຄົນ.
ຜິວພັນກໍຄ່ອນຂ້າງວ່າແຕກດຽວນີ້
ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ທຸກຄົນກໍຮັກສາສຸຂະພາບ.
ນັ້ນເດ້. ມາຮອດພໍດີຫິວເຂົ້າ ມາຮອດ 10 ໂມງເຄິ່ງ ເຮົາອອກມາແຕ່ 7 ໂມງ ຄ່ອນຂ້າງວ່າ
9 ໂມງເຄິ່ງ ແມ່ນບໍ່ 9 ໂມງປາຍ 2 ຊົ່ວໂມງປາຍ. ປົກກະຕິທຸກຄົນມັນມາແຕ່ຄັນທາງດີ ທາງປົກກະຕິນະ ຊົ່ວໂມງເຄິ່ງກໍຮອດເນາະ ແຕ່ວ່າທາງຄ່ອນຂ້າງແບບລຳບາກຫຼາຍ ຂະໜາດຂັບເອງຍັງເມົາເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ຕຳໂທລະສັບ.
ຂໍອະນຸຍາດຮັບສາຍເດີທຸກຄົນເດີ.
ທຸກຄົນ ອາຫານເຮົາເນາະ ມີລາບດິບ ລາບສຸກ ນີ້ ເຫັນຈັ່ງຊີ້ເນາະ ພໍ່ກໍຕ້ອງກິນລາບດິບຢູ່ແລ້ວ.
ຮອດກະຈວດເລີຍ.
ມາຮອດກະຈວດເລີຍ. ກອງທັບຕ້ອງເດີນດ້ວຍທ້ອງທຸກຄົນ. ມາກໍມາກິນກ່ອນ ຈັກໜ້ອຍຈຶ່ງຊິຈັດໂຕະຈັດຕັ່ງຊ່ວຍ. ເຕັມເຂົາວ່າ.
ລອງໄປຖາມກ່ອນ
ຫຼັງຈາກທີ່ກິນເຂົ້າແລ້ວເນາະ ສາຕີກໍມາຈັດສະຖານທີ່ຊ່ວຍເນາະ ເພາະວ່າໂຕນີ້ເຮົາຈັດຢູ່ເຮືອນທຸກຄົນ. ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະມີແຕ່ພີ່ນ້ອງ ມີໝູ່ມີຄູ່ມາເຮັດຊ່ວຍກັນທຸກຄົນ. ສ່ວນວ່າທາງໃນເນາະ ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ ຫຼືວ່າຜູ້ຍິງເນາະ ເພິ່ນກໍຈະຊ່ວຍກັນເຮັດເປັນພາຂວັນທຸກຄົນ. ດຽວຊັນນີ້ຊິພາເຂົ້າໄປເບິ່ງເດີທຸກຄົນ. ໂຕນີ້ຈະແມ່ນພາຂວັນເນາະ ເຮົາຈະຈັດງານຕອນ 4 ໂມງ ມັດແຂນ 4 ໂມງ ແລ້ວກະເລີ່ມງານເລີຍທຸກຄົນ.
ຈັດສະຖານທີ່ລຽບຮ້ອຍ ເຮົາກໍກັບມາບ້ານພັກ ລະຫວ່າງທາງເຈີປ້ຳນ້ຳມັນເກົ່າທຸກຄົນ.
ເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດບໍລິຄຳໄຊເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວນີ້ກໍເປັນວິວຂອງແຖວຕົວເມືອງຂອງບໍລິຄຳໄຊ ກໍຈະເປັນເສັ້ນທາງເນາະ ເພິ່ນປະດັບງາມຫຼາຍ ເພິ່ນເອົາປ້າຍທີ່ເປັນທຸງເນາະ ທຸງກໍຄືມີທຸງຊາດລາວ ແລ້ວກໍທຸງຂອງ
ພັກ
ພັກ
ແຕ່ວ່າບໍ່ເຫັນ ມັນຈາງລະ.
ຕອນນີ້ນີ້ສີຈາງເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່າເວລາເປັນຫຼາຍປີ. ແຕ່ມີສິ່ງໜຶ່ງທຸກຄົນມາສະດຸດຕາເນາະທຸກຄົນ ສະດຸດຕາແລ້ວກໍຖືວ່າ Amazing ຫຼາຍເນາະ ກໍຄືຢູ່ບໍລິຄຳໄຊເນາະ ນ້ຳມັນຍັງລິດ 10,000 ກີບຢູ່ທຸກຄົນ. ຄືແອັດຊັງຢູ່ທີ່ວຽງຈັນເນາະ ກໍລິດໜຶ່ງ 20 ປາຍພັນເນາະ ປະມານ 22,000 ແຕ່ວ່າຢູ່ບໍລິຄຳໄຊ 10,110 ກີບເນາະທຸກຄົນ ຖືວ່າຖືກຫຼາຍເດີທຸກຄົນ ສາມາດມາເຕີມນ້ຳມັນໄດ້ຢູ່ທີ່ບໍລິຄຳໄຊ.
ກະຊວນ 8,000 ປາຍທຸກຄົນ.
8,625 ກີບ ຖືກກວ່ານີ້ບໍ່ມີອີກແລ້ວທຸກຄົນ ມາທີ່ບໍລິຄຳໄຊ.
ໂຕນີ້ຈະເປັນປ້າຍເກົ່າເພິ່ນເດີທຸກຄົນ ເປັນປ້າຍເກົ່າ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ອັບເດດຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ມັນຈະເປັນລາຄາເກົ່າສະໄໝແຕ່ດົນເນາະ ລາຄາ 10,000 ກີບ 10,110 ນີ້ແຕ່ດົນແລ້ວທຸກຄົນ. ກະເປັນເລື່ອງທີ່ແບບວ່າເອົາມາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງຊື່ໆເນາະ. ທີ່ຈິງລາຄາແທ້ໆມັນບໍ່ແມ່ນລາຄານີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າກະແປກຫັ້ນນະ ບໍ່ຄ່ອຍເຫັນຫັ້ນນະ ກະເລີຍຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ. ນີ້ຢູ່ແຖວບ້ານຫົງໄຊນີ້ ມັນອາດຈະບໍ່ເຫັນເນາະ ມັນໄກເນາະ ຊັນນີ້ກໍບໍ່ຢາກຂ້າມໄປເນາະ ຢ້ານລົດ. ພາກັນມາກົດເງິນເນາະ ຍັງບໍ່ໄດ້ເນາະ. ພາກັນມາກົດເງິນຢູ່ນີ້ ໃຊ້ເວລາໄປ 15 ນາທີແລ້ວທຸກຄົນ ຍັງບໍ່ໄດ້ເທື່ອ ຕູ້ໃດກໍບໍ່ໄດ້ <laughs> ຕູ້ໃດກໍບໍ່ໄດ້ ທຸກຄົນ.
ມາຮອດແລ້ວເນາະ ເຮົາມານອນບ້ານພັກອີ່ຫຍັງລຽບຮ້ອຍ ມາຈອງວ່າແມ່ນບໍ່ ແລ້ວກະນີ້ <laughs>
ຢາກເຫັນຫົວນົມ.
ລືມເອົາອັນ
ກຳລັງກຽມ
ສະບູອັນນ່າ ວິໄນມາເວີຍ.
ກຽມມາອາບນ້ຳ ກຽມມາອາບນ້ຳ ຊິໄປມັດແຂນຕອນປະມານນັ້ນ 4 ໂມງ ແຕ່ວ່າ 3 ໂມງນີ້ໄດ້ອັນແຫ່ເຂີຍຫັ້ນນະ. ຊັນນີ້ກໍເລີຍວ່າຊິມາກຽມຊຸດກ່ອນເນາະ ຕ້ອງມາລີດເຄື່ອງກ່ອນ. ນີ້ຊຸດທີ່ເອົາມາກໍເປັນຊຸດເກົ່າ ເພາະວ່າຊຸດໃໝ່ທີ່ຊື້ມາມັນບໍ່ຖືກໃຈ ກໍເລີຍວ່າເອົາຊຸດເກົ່າມານຸ່ງ. ມື້ນີ້ເຮົາມານຳກັນສີ່ຄົນ ແຕ່ວ່ານອນຫ້ອງນີ້ສາມເອື້ອຍນ້ອງເພິ່ນນອນ ມີສອງຕຽງ. ຕ້ອມກັບສາຕີນອນນຳກັນ ເພາະວ່າເພິ່ນໂກນເນາະ. ຊັນນີ້ຊິນອນນີ້ຄົນດຽວ.
ໂກນນີ້ມີແຕ່ສາຕີເດີໂກນເດີ.
ສາຕີກໍໂກນ ອັນນັ້ນກໍໂກນ.
ຂ້ອຍບໍ່ຄ່ອຍໂກນ.
ໂກນ.
ສາລັນກໍໂກນເນາະ.
ໂກນ.
ບໍ່ຄ່ອຍໂກນ.
ໂກນເອີຍ. ນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນຊຸດເຮົາເນາະ. ຕົວນີ້ຈະເປັນຊຸດໃໝ່ເນາະ. ຊັນນີ້ໃສ່ສີນີ້ມື້ນີ້ ໃສ່ລຽບໆ. ເອົາເຄື່ອງມາແຕ່ຊຸດດຽວ ເພາະວ່າແຕ່ລະເທື່ອມັນຫຼາຍຊຸດ ແລ້ວເລືອກຫັ້ນເລືອກນີ້ ແລ້ວບັດສຸດທ້າຍກະນຸ່ງອີລຸມຕຸມນຳໄປ. ມື້ນີ້ເອົາມາຊຸດດຽວ ບໍ່ມີສິດເລືອກເນາະ ກະນຸ່ງແບບນີ້ເນາະ. ຕົວນີ້ຈະເປັນໄໝມ່ອນເດີທຸກຄົນ ໄໝມ່ອນ ແລ້ວກະແຄບແບບນີ້ເນາະ. ຊຸດອັນນີ້ມັນຈະມີຜ້າບຽງນຳ ແຕ່ເຮົາບໍ່ເອົາຜ້າບຽງມາເນາະ. ຕົວນີ້ຈະເປັນໄໝລາບເດີທຸກຄົນ ໄໝລາບ. ຕົວນີ້ລາຄາກະປະມານ 7,000 ບາດ ຊື້ຕອນນັ້ນ 7,000 ບາດ ປະມານນີ້ນີ້ລະ 7,000 8,000. ເສື້ອນີ້ຕ່າງຫາກ ເສື້ອນີ້ເຮົາຊື້ແພໄປເນາະ ຊື້ແພໄປຕັດ ແລ້ວກະເອົາແຄບ ແຄບຕົວນີ້ມັນຈະມານຳສິ້ນເນາະ ເພາະວ່າສັງເກດເບິ່ງເນາະ ສິ້ນກັບແຄບຕົວນີ້ຈະແມ່ນອັນດຽວກັນເນາະ. ແລ້ວກະຜ້າບຽງ ຜ້າບຽງເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາມາເນາະ ເຮົາມາຮ່ວມງານ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເປັນເຈົ້າພາບ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໃສ່ຜ້າບຽງເນາະ ກໍນຸ່ງແບບນີ້ທຳມະດາ. ແຕ່ວ່າຈັກໜ້ອຍຊິໄປສະຜົມ ໄປອາບນ້ຳ ແລ້ວຊິມາແຕ່ງໜ້າເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດລະ ຊັນນີ້ຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເດີ ວ່າຊິງາມບໍ່ ວ່າຈະສວຍບໍ່. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ຂໍພັກຜ່ອນປະມານ 20 ນາທີ.
ບາຍບາຍ.
ແຕ່ງໜ້າຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນ ກຽມຊິອອກໄປແລ້ວ ກຽມຊິໄປແຫ່ເຂີຍ ແຕ່ວ່າແມ່ກັບພໍ່ໄປກ່ອນ ດຽວຕາມໄປທີຫຼັງ. ເອົາໄປເອົາມາຊົງຜົມໄດ້ຊົງນີ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນຕອນແບບວ່າສວຍ ຕອນສວຍກໍບໍ່ແມ່ນຊິ ຕອນແລງກໍບໍ່ແມ່ນ ເຄິ່ງໆກາງໆນະ ປະມານແບບວ່າ 4 ໂມງເນາະ ເຮົາໄປ ເຮົາອອກໄປມັນກໍຍັງຮ້ອນຢູ່ຫັ້ນນະ ບໍ່ຢາກໄປລວບຜົມຢູ່ພຸ້ນຫັ້ນນະ ກໍເລີຍວ່າເຮັດຊົງນີ້ໄປເນາະ ເຫຼື້ອມໆແບບນີ້ ປະມານນີ້ ລຽບໆ.
ທຳອິດວ່າຊິເກົ້າຜົມທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຮອດຍາມຊິໄປແລ້ວປ່ຽນໃໝ່ເນາະ ແຖວນີ້ເອົາແວັກເອົາອີ່ຫຍັງໃສ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວມາຫວີໃໝ່ ເປັນຂາວໆ ທີນີ້ກໍໄປເຊັດອອກ ສຸດທ້າຍກໍເອົາແບບນີ້ແຫຼະ ເອົາແບບຊິວໆ ປະມານນີ້.
ຈຳໂຕສັກມານຳຢູ່ ເອີ ສີຂາວມານຳນະ.
ຫຼັງຈາກທີ່ແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍມາທີ່ງານເນາະ ເພິ່ນຈະມີພິທີການມອບຫົວໝູໃຫ້ຝ່າຍເຈົ້າສາວ ເພື່ອໃຫ້ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ກິນເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ມັດແຂນແລ້ວ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮັດພິທີໂຕນີ້ແລ້ວເນາະ ເຮົາຈຶ່ງໄປແຫ່ເຂີຍ. ຫຼັງຈາກທີ່ແຫ່ເຂີຍແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍມາສູ່ຂວັນ ຫຼືວ່າມັດແຂນເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວ ເຊິ່ງວ່າຊັນນີ້ເອົາພາບບັນຍາກາດ ເກັບພາບບັນຍາກາດໄດ້ເທົ່ານີ້ທຸກຄົນ. ມັດແຂນແລ້ວ ແລ້ວໃຫ້ທຸກຄົນໄປເບິ່ງພາບບັນຍາກາດຕອນແລງເລີຍ.
ບ້ານເຮົາຄ່ອຍຫຼິ້ນຄ່ອຍກິນນະ ຄ່ອຍຫຼິ້ນໄປ. ເອົາ ບໍ່ແມ່ນຫ້ອຍ ເຂົາຫຼິ້ນໄວໆໄດ້ໄໝເວີຍ ຟ້າວກິນຟ້າວເມົາຟ້າວເວົ້າໃຫຍ່. ເອົາ ເວົ້າເລື່ອງອີ່ຫຍັງ
ນີ້ແຫຼະເພິ່ນຊິ
ເລື່ອງຊ້າງກັບໄດໂນເສົາ
ງົມລູກສອງຄົນດຽວ.
ເລື່ອງໃຫຍ່ ຟ້າວເວົ້າໃຫຍ່.
ເອີ
ອາ ຈັກໜ້ອຍກໍເຫັນສົມໜ້າຂອງເຈົ້າໂຄດລຸງຕາພີ່ນ້ອງ ໃຈລໍ ກ້າວແຂ້ງກ້າວຂາເຂົ້າມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຕົບມືຊົມເຊີຍໃຫ້ແດ່ເນາະ ຜູ້ສ້າງສົມລົດໃໝ່ນະ ພ້ອມດ້ວຍເຈົ້າໂຄດລຸງຕາ ທັງຝ່າຍຍິງຝ່າຍຊາຍນະ. ໂອ້ຍ ມີແຕ່ຜູ້ຫຼໍ່ໆສວຍໆ ເຈົ້າໂຄດກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງນະ. ອັນຄັນບໍ່ຫຼໍ່ບໍ່ງາມກໍຊິບໍ່ໄດ້ຜົວໄດ້ເມຍດອກເພິ່ນດອກນະ.
ເບິ່ງນີ້ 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 ນີ້.
ສະຫວັນນະເຂດຕິດສາລະວັນ ຕຳນານເມືອງໄດໂນເສົາ. ຊາວລາວພີ່ນ້ອງ ຄິດຮອດເຊກອງ ນວນນ້ອງງາມແທ້ນໍເຈົ້າ.
ສອງຕາເວັນຢູ່ນຳກັນ.
ອັດຕະປືຍາເອີຍ ເຫັນແລ້ວອ້າຍໂສກເສົ້າ ວອນພະອົງແສນເມືອງເກົ່າ ໃຫ້ຄູ່ເມືອງລາວໄປກາລະນາ. ອາຈານແມ່ປ້ານະ ຄຳຫຼານເອົາໃຫ້ ເອົາຕິບໃຫ້ເກືອບລືມເນື້ອ. ໂອ້ ສາວແກ້ມງືມນີ້ນ້ອງ ອ້າຍຂໍຮັກນ້ອງໝັ້ນ ກົວຊີວັນຈະຈາກໂລກນີ້.
ໂອ້ ສາວແຄມງືມນີ້ນໍ ອ້າຍຂໍຮັກນ້ອງ. ຄຸນອ້າຍແລ້ວນ້ອງແກ້ວເຈົ້າຍັງເຫັນໃຈ. ນ້ອງເອີຍ ຢ່າເລີຍລະລືມຮັກມັນ. ຫົວໃຈອ້າຍຄວາມຮັກ ໄດ້ພົບແກ້ວຕາຄືນນັ້ນ ສົມຄຳເຂົາລື ອ້າຍເຊື່ອຖືຄວາມສວຍລາວັນ ທັງຮູບຮ່າງຜິວພັນ ຮອຍຍິ້ມກໍຫວານ ສາວອັນແທ້ ອາຊີບທຳນາ ຫາປາຢູ່ຕາມຊາຍຫາດ ວ່າຈະນ້ອງອ່ອນຫວານໄດ້. ຜູ້ໃດເອົາເຈົ້າບ່າວທີ່ຄອນຈະໃຫ້ 200,000. ເຮີ້ຍ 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 ໂອ້ ຂີ່ບໍ່ໄດ້ ຂີ່ບໍ່ໄດ້ ເຄີຍໃຫຍ່ໂພດ. ແມ່ເຖົ້າເອີຍ ລູກເຂີຍມາແລ້ວ ແມ່ເຖົ້າແກ້ວ ຊ່ວຍເປີດປະຕູໃຫ້ແດ່ ມື້ສັນວັນດີ ເຮືອນຄືແມ່ເຖົ້າແກ່ ພ້ອມພາກັນແຫ່ລູກເຂີຍແມ່ກໍມາ. ເອີຍ. ລູກເຮົາລະມັນກັນ ເລື່ອງອາໄລຂອງມັນລະໃຜຊິໄປຮູ້ຈັກ ເລື່ອງເຮົາລະມັນມາກັນ ເລື່ອງອາໄລຂອງມັນລະໃຜຊິໄປຮູ້ຈັກ ມັນຢາກມີເມຍກໍເພາະມັນຢາກມີລູກ. ເອີຍ ຫົວໜ້າກຳລັງມັນຍົກໂປ້ເລີຍ. ເອີຍ ເອີຍ.
ທຸກຄົນ ຊັນນີ້ຂໍປິດທ້າຍດ້ວຍພາບບັນຍາກາດເນາະ ການແຫ່ເຂີຍ. ໂຕນີ້ຈະເປັນການແຫ່ເຂີຍເທື່ອທີສອງ ກໍຄືຈະເປັນໝູ່ຄູ່ທີ່ມາງານເນາະ ເພິ່ນຈະພາກັນແຫ່ແບບນີ້ເນາະ. ສຳລັບໃຜທີ່ມັກຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ແດ່ເດີ. ບາຍບາຍ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ.